ใช่ไหมให้ลองอีกจูนยังกำเลย แต่พอจูนใหม่จูนเองโอ้โหอย่างดีเลย
เอาเฮ้ย
S
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับหายยังครับน้าหายดียังครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับ
แต่เดี๋ยวจะเป็นใหม่ละ เรานี้เป็นโควิดละเมื่อวานไปดูสไปเดอร์แมนที่โรงหนังคนเยอะเกิน
ที่เติมไฟฟ้า
พี่เบิร์ดดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอสเฉยเลยเว้ยมาถึง S เลยเว้ย
จบกับ JK อะไรนะดีจีจะเอาต่อเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ต่อบัฟอยู่ต่อ
เสื้อ
แล้วยังไม่จบ
เรื่องคำบัฟอะคำแค้นอะได้ผมโทรคุยกับลุงไงบอกว่าพี่จะเอาก่อนหรือผมจะเอาก่อน
อันนี้เขารู้ยังมึงจะเอาเขา
ใช่ฝั่งนู้นรู้ยัง
อะไรพี่
มึงเขารู้หรือยัง
รู้บอกว่าผมบอกว่า งั้นค่อยมาคุยกันใหม่ดีกว่าครับคุณไปคุยกับ JK ก่อนเขาน่าจะ
เอาไงคือเขารู้ส่งแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ก็คือ5 ทุ่มครับเริ่มตีได้
เคลียร์นอกประเทศเหรอหรือ
เคลียร์ข้างในนี่แหละข้างในนะจะข้างใน
ไปเรเบลไปเรเบลไปเอาเกาะไปเอาอะไรยาไปครับของก่อนไปเรเบลไปเต๋
เชี่ยรถน้าโคตรดุเลยวะผมไม่แต่เนี่ยไม่อยากเอามาขับอ่ะ
มันซ้ำถุยมาเมื่อกี้
น่าจะมั้งครับก็จะเป็นรถน้าสวยเนาะ
ถุยคล่องเชียว
ผมถุยคล่องเหมือนกันครับเมื่อก่อนผมถุยจนไม่บูดหมดเลยครับนะ ตื่นมาไม่เหม็นไม่เหี้ยอะไรว่าลม เหี้ยไม่บูดนี่เอง
โอ้โหเฮียกระตุกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยกู
ไปออกจากตรงนี้เถอะครับนะ ถ้ามันโถมเราแย่แน่ฮะ
ไข่เป็นฟ้าโอลิเทพครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเฮ็ดมาเลยนะเดี๋ยวมันเฮ็ดฝั่งนู้น ได้แล้วครบเวลาแล้ว
เฮ้ยขอเชิญยิงเลย
เดี๋ยว
แล้วมัน
มาดิทุบมาดิทุบ
ทำไมเขาอยู่ได้หนึ่งศพครับได้หนึ่งศพ
ไม่เมื่อกี้เขาวิ่งแล้วพี่โดนพี่ยิงไงแล้วเขาก็เหมือนมอบมั้ง
ไม่มีอาวุธเลยตอนนี้
ไม่มีอาวุธ
ไม่เป็นไรปล่อยไปนะ
มันบอกว่ามันบอกว่าพึ่งตมเข้ามาแล้วไอ้มโหฬารมันก็บอกว่า ขับรถเข้ามา
เห็นกันหมดเลยพี่ตรงนั้นอ่ะผมเห็นปีแล้ว
แล้ว ตอนแรกมันให้มันพูดบอกว่าพึ่งตม
คนมันเยอะมากอ่ะตอนนี้ดีจี50อ่ะ50บวก
รับเพิ่มอีก
แล้วระบบไอ้บ๊อบมันไอ้บ๊อบมันเล่นชัวร์
ผมบอกว่า มันชิดเป็นชีทีหลังอีกแล้วเหรอเอ้าอะไรวะ งอมแล้วมันงอมแล้วมันงอมแล้ว งอมแล้ว
ต้องแคร์ไหมเนี่ยมันงอมอ่ะ
ไม่ต้องแคร์เลยพี่ ไม่แคร์อยู่แล้ว
บึมเลยนะ ล่ามีข้าวไปไทย
มันน่าจะ30กว่าแน่นอน
ข้าวให้มึง
เดิมเล่นแผนเมื่อวานไม่ต้องรีบรอเหมือนเดิมครับ
มาไหม
เฮ้ยตำรวจมาอีกแล้วแจ้งความเฉย ตำรวจมาไหมอ่ะปล่อยเขาเราไม่ได้บุกอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
พอแล้วไป
ฝั่งนู้นเขาส่งข้อความมาให้ช่วยครับ
ช่วยอะไรอ่ะ
จีมาครับ
ช่วยอะไรอ่ะอะไรนี่ไม่ใช่พื้นที่เขตบ้านเขา
ไกลจากบ้านเขาเยอะแล้ว
ตามกฎหมายถึงแค่ว่าเวลา
โดนหลอกกันนะโดนหลอกโอ้โห
อะไรวะน่ะ
เวลา
ตายเลยเนี่ย
ตาย
ตายจริง
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วตายจริงด้วย
แรปอย่าไร้สาระ
ลุงก็แค่ลุงออกแป๊บเดียวพวกผมก็ออกแล้วเนี่ย
ไม่ออกกูจะอยู่ทำไมอ่ะ
ไม่พวกผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
ควรไล่ไหมแล้วกูก็นั่งได้เฉยนั่งคุยกันอ่ะแล้ว
ผมไม่ได้ทำอะไรกันอยู่แล้ว
บุกก็ว่าไปอย่าง
ถ้าพวกผมบุกก็ว่าอย่าง
เขารีบแจ้งไปเปล่าเนี่ยเสียเวลาจับยาชิบหายเลยเนี่ย
จริงอันนี้จริง
ควรจับแล้วเนี่ย
ถ้าผมเอาคันนี้ออกก็รู้อยู่แล้วนะ
ตีทั่วเมืองแล้ว
ถ้าเขาส่งมาอีกผมก็มาอีกนะ
โอเคโอเคไปให้ถึงโรงพักก่อนนะ
ไอ้เหี้ยไปเล่นพนันกับเขาแพ้เองไอ้สัตว์
พนันอะไรกับใครอ่ะ
กับแจ็คไงที่แจ็คเอาแท็กมันมาคันนึงอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เอ
เออ
เราอ่ะ
เฮ้ยใครมีรถพวก200 300โลไม่ได้ใช้บ้างอ่ะแบบเมื่อวาน
อย่าลืมชุบเพื่อนด้วยนะมึงอย่าลืมชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยอะไรที่ชุบเพื่อน
ใครมีบ้างอ่ะ มึงเอาไปปิดร้านก่อนเลยดิเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาเติมของ
25คนครับพี่ฝั่งนู้น
ครับ
25
มีข้างล่างอีก30บวก3ยังไงก็30บวกเชื่อกูมันมีข้างล่างอีก
ของเราอ่ะ ไปอย่ารีแล้วขึ้นรถไปไปทำท่าไป
เดี๋ยวทำผ้าให้เองนะทุกคน
ไม่ต้องเอานะถ้ามันลงมาไม่ต้องเอานะไม่ต้องสนใจใครหลุดไปปล่อยไป
ขอให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ
ครับนะอย่าเพิ่งใจเย็นครับนะเบิร์ดโอเค ในบ้านในประเทศมีคนนะ ไปเดมอน เราถูกใช่
เพื่ออะไรอ่ะอันนี้เพื่ออะไรอ่ะบอย
นี่ผิดครับ นะ กู ไม่ผมลงให้แล้วก็บอกดีๆดีจะไปต้องเคาะโกรธอะไรปะเนี่ย
เพื่ออะไรอ่ะ
โกรธอะไรใครอ่ะ
กูเพื่ออะไรอ่ะ เราบุกไปแล้วเหรอ
น่าจะแล้วครับ
ตัวช่วยนะเต็มตัวช่วยนะผู้ที่อยู่ช่วยไปก่อนนะ
ครับ
คุกนะ
ครับ
โอเคเปล่า
ครับพี่
มีระเบิดอยู่หนึ่งลูกนะพี่นะ ที่มี
มันแจ้งความจับเรา
ไม่กูเห็นมันเบิกรถแล้ว
มันก็
ห่อรถแล้ว มันมีห่อด้วย
แจ้งความแล้วเสือกห่อ
แจ้งความแล้วก็ห่อ
ไม่ได้ถ้ามันห่อก็ไม่ได้อะแจ้งความไม่ได้
ก็ใช่แจ้งทะเบียน
แกงเขาหัวเพชรไงเพชรดีกีอ่ะ
เย้ โคตรแรงอ่ะ
งงเฮียเนี่ย มีอยู่ในบ้านด้วยเดี๋ยวเราเอารอไอ้เฮียเพื่อนผมหมดเลยว่าไม่น่าพูดเลยกู น่าจะเลือกที่ไหนก่อนดี
รอชัวร์ก่อน
น่าจะพลิกตามไปเลยคันนี้ใช่ป่ะนะ
น่าจะใช่
โอเค ใช่ ขอสักนัดหนึ่งวะ นี่ไงเนี่ยคันแดงไงปะ เอมา
เกียโคตรขี้กลัวเลยสัตว์มานี่ไม่ได้
เนี่ยตัวหลุดแล้วเนี่ยตัวหลุดแล้วเนี่ย ตัวหลุดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ทีงานโคตรสูงอ่ะ
ไปเติมต่อก่อนบอย ไปนั่นใช่ป่าวะน่ะ
เนี่ยนี่นะ
เห็นแล้วนะ
สวย
โอ้โหดิ้นเลย
ห่อเลย ให้พิงให้พิง
พี่พิงมาห่อเลยพี่พิง
บอกดักแชทหน่อยว่า
ได้จ้าไปพี่เปิดไป
ดักแชทมึงดักแชทมึงดักแชทมึงดักแชทกูเติมกระสุนแป๊บกูเติมกระสุนแป๊บ
ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ตามไปได้ดีกว่านะผมว่าเนี่ยแค่เนี้ยมันหลุดแล้วเว้ยโอ้ยเฮียสตาร์ทยังดุ
กูลืมเกาะ
เคสออกจากบ้านมาแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้อยู่ตรงทางไปบ้านนครบาลครับ เลยว่าฟาเตสไปหน่อย นี่ไงอีกคันหนึ่งนะสวยไล่ยิงเลยครับผมว่าคันนู้นอะ
เอาไหม
คันนู้นอะ
รถปะ
ใช่ครับตรงเซนโนโรดำเลยครับ โอ้โหรถที่เราโคตรแรงเฮ้ย
มันรถอะไรอ่ะ
รถแม็กลาเรนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ข้างหน้า
เซนโตโน่ครับไปไหนแล้ว
เชี่ยแม่งเลี้ยวกลับเลยสัตว์แม่งไม่อ้อม
นั่นไงร่อนชนได้อยู่ครับ
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยร่อนใจเย็น จริงได้ปะ สวยครับ
แตกสองยางแตกสองยางร่อนแตกสองยาง
อีกยิงให้หล่นได้ไหม ย้ายมันกลับบ้าน มาปะ ระวังระเบิดระวังระเบิดนะ เอานะครับผมลงมาเล่นให้
เอาเพื่อนมาคนนึงเอาเพื่อนมาก่อนบอย
น้ำมีเอดีไหมผมหมดแล้วนะ
สวยสวย
เอาไปให้หมอป่ะตรงนี้
มึงเลขอะไรมึงเลขอะไรมึงเลขอะไร
155ครับ155
เอาเปไปเปไปเปไปก่อนเปไปก่อน
ไอรอนเดี๋ยวเราห่อเปไปเลยนะ
พี่ไปซื้อตรงร้านค้านี้ไว้ให้หน่อยดิผมเฝ้า
รถมันหลุดปะ
เอารถไปซื้อดิเอารถไปซื้อดิเอารถไปซื้อเลย
เออขับไปซื้อเลยไม่มีมึงมีสองคนอ่ะ
รถหลุด
ซ่อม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 เรารถมันไปบอยไปซ่อมรถมันมา
ไปอู่กันเลยไหมนะ
ขับมาเลย
นะผมว่าเราไปก่อนดีกว่าครับนะ
เชี่ยแม่งช้าว่ะไป
นี่ไงมาแล้วเราไปเอารถมันไปไอ้นี่ก่อน
เร็ว ไอ้บอยไอ้เชี่ยกูลืมไปกูมีเปเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลย
เอาเนี่ยนะเอา
เอาไปเอาเปไป
เดี๋ยวพี่กับน้าเบิร์ดเอารถไปรังสรรค์ก่อน
แรงปะ
ก็เนินก็แรงอยู่ครับ
เหมือนรถมันจูนปะ
เดี๋ยวผมกดเดี๋ยวเช็คได้ครับนะ
มันต้องดูก่อนนะเพราะว่าพวกไดมอนด์เฮดอ่ะมันลุงมันให้รถไปเยอะมากเลยอ่ะ
คันนี้ไม่ครับคันนี้ไม่ครับ
ไม่จูนเหรอ
ครับ
กูกำลังคิดอยู่ว่าเราควรแต่งไหมมันแต่งเท่าไหร่วะนัดคิดดิ
โอ้โหนี่ไงเช็คราคาได้เลยเนี่ยโอ้โหเกาะนี่ประมาณ 70,000ครับถ้าแกะแต่งเต็มเหมือนเดิมอะ
ไอ้เหี้ยพอเป็นเซนตาโน่กับแท็กกูยังไม่อยากไอ้นี่ไง
โอ้โหไอ้เหี้ยหลายแสนอะนะแต่เราเปลี่ยน100,000อะนะถ้าแค่ถอดของแต่งอะตีมา200,000อะถอดเทอร์โบถอดอะไรด้วย
แต่รถมันไม่จูนว่ะกูว่าปล่อยไปดีกว่าไอ้บอยเอาไปจอดเอาไปจอดบ้านเราเอาไปจอดบ้านเรา
ก็ได้ครับ
ใช่ไปจอดบ้านเราให้คนเฝ้า
รถมันเหรอ
เฝ้าด้วยใช่
ใช่ใช่รถมัน
ไปนะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนต่อดีกว่า
มา
ไอ้กระจอก
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลมีใครอยู่ในวอลปะผมได้แท็ก
โดนอีโมนี่แม่ง
คันนึงนะ
ยศชิบหาย
ว่าไงร่อนว่าไง
กลับบ้าน
บอกแล้ว
แท็กมาคัน
เคยบอกแล้ว
ไม่แน่ใจว่าพอยเจ็ด
เอาแท็กกลับบ้านเลยเอาแท็กกลับบ้านเลย
แท็กมันหลุดเหรอ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเอาลุงเฮ้ยลุงกลับบ้านเลยลุงแท็กหลุดคันนึงแท็กหลุดคันนึงกลับบ้านเลย
ไหนรถอ่ะกูขึ้นรถใครอ่ะมึงก็ลง
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเอามาแม่
ไอ้เหี้ยแจ็คฉลาดด้วยไม่ขึ้นรถหนีเว้ยไอ้เหี้ย
ใครขึ้นรถหนี
แจ็คเราด้วยแจ็ค
ไม่มันมีจังหวะหนึ่งที่ไอ้เหี้ยแจ็คอะไปขึ้นรถหนีได้ใช่ป่ะเพราะว่ามันอยู่ไกลมันล็อกรถแล้วมันก็วิ่งอ่ะไอ้เหี้ยโคตรล่อ
เจอกันบ้านนะครับ
เจอที่บ้านเจอที่บ้านมึงอันเดียวไก่ร่อนปะเนี่ยมึงอันเดียวไก่ร่อนเปล่า
ใช่อะไรนะครับ
มันล็อกหรือเปล่าล็อกรถหรือเปล่า
ได้แท็กใครมา
ดำแดงอ่ะ
อ้าวต้องอย่างงี้สิเฮีย
เอาไว้อะรถใครวะ
ดำแดงกำนันแท็กดำแดงเดี๋ยวนี้รีบไปดีเฮียเบิดเร็ว
เรารีบอยู่
ขับดีๆดิสัตว์
ยิงเร่งมันก็ยิงไอ้นี่
มึงก็ขับดีๆดิเฮียมึงตรงไม่ดีไปไหน
นั่งไงข้างในเลย
กูเบิกรถก่อนกูเบิกรถก่อน
ไอ้บอยน่าจะไปล่าต่
อกำลังเข้าไปเลเวลด่วนเลย
โอเคเห็นแล้ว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 กำลังไปกำลังตรงไปโอ้น้ำหมอก
เอ้า
เอ้าหาย
เอ้า
นู่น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 
ชนพี่ชนมันชนปั๊มมันชนปั๊มระเบิดเองมันชนปั๊มระเบิดเอง
เรียบร้อยสะบึมหึม
โอ้ยนี่เนี่ยควายตั้มเลย
พี่ลงไปเอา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 
ให้ตำรวจจับมันตำรวจจับตำรวจมา
ถ่ายรูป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 ไปก่อนก็ได้
ตำรวจมาตำรวจมาเร็วเร็วตำรวจอยู่ไหนไอ้เหี้ยไอ้หนูตั้มจะไปหนูโง่อย่างเงี้ยลูก
นี่ตำรวจมา
จะรีบไปไหน
ไม่ใช่ตำรวจอีกไอ้สัตว์เอ้ย
หมอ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 ด่วนเลยหมอหมอหมอเปิดไปหมอ
มีหมอเป็นหลักฐานครับ
ไปด่วนเร็ว
แม่งสตีน
หมอชุบเลยหมอศพจะ
ฝากดึงหน่อยดิผมดึงไม่ได้ต้องช่วยกันดึงดึงคนเดียวไม่ได้
ปล่อยเลยปล่อยเลยหมอ
ตลอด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 มาดึงหน่อยเร็วตลอดเร็วตลอด
ตลอดเร็ว
ดึงชุบหน่อยตลอดดึงชุบหน่อย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยฮิวแมนกาซอง
วาง
เหี้ยขับรถชนปั๊ม
เอาใช่เหรอขับรถชนปั๊มเหรอ
สวยสวยสวยไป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 ขึ้นโรเบิร์ตนั่น
แต่มึงใช้อะไรนะปักฉลามจ้ะ
สวิตเบสครับ
โอเค
ฟังนะพี่อาจจะโดนนะพี่อาจจะโดนนะเพราะว่าพี่รอไอ้ไทย มันมีตม
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูรอช่วย
ถ้ามึงหยิบกล่องจูนมาได้หยิบใส่รถมาให้สักกล่องสองกล่องดิ
ได้ เตยพี่จะเก็บพี่จะเอากล่องจูน2กล่องนะ
อ่าฮะ
มันเห็นไปแบ่งไปช่วยก่อนเลย
โอ้โหหิมะตก
ที่อะไรยำ
ช่วยได้ครบทุกเคสสุดยอด
ภายใน20 นาที25 นาที
มีรถขับไปสวนจากเนี่ย เข้าไปเบลพี่ม่วง
ถามจริงๆเถอะ เหลือเชื่อ คอนเทนต์เกินไปเปล่า โอ้โห แล้วเพิ่งใส่เกาะใหม่ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อปะ
โอ้พี่เป็นไรอ่ะ
แคทไอสัตว์
เยี่ยม
แล้วกล่องจูนอยู่ในตัววันนึงพอชัวร์เตยแป๊บนึงลงก่อน
ให้พี่ไว้ในรถดีกว่าพี่
เออ หรอลุง อยู่ไหนอะ เอากล่องจูนปะเนี่ย
เอาว่ากันอีกทีนึงเบิร์ด
อ๋อโอเคโอเคให้เก็บไว้ก่อนถูกไหม โอเคโอเคโอเค เขาไม่เอาละ
สี่แยกปาเตสพี่ เคสหนึ่ง
โทษทีโทษทีโทษทีครับ ติดคอนเทนต์แน่ไอ้เหี้ย
เฮดอ่ะเนี่ย
อยู่แล้วเจอแล้วรถไอ้สลิมครับรถเยี่ยสายไฟครับรถเยี่ยสายชิดตูดอ่ะออกมาละ ปาเตส
แจ็ค
เอามาจูนใหม่แล้วเหรอ
ฮัลโหล
นี่ไง
โดนเต็ม
จากสลิมเหรอไอ้สัส
หน้าบ้านมันฝั่งซ้ายหน้าบ้านมันฝั่งซ้ายมันซุนอยู่มันซุนอยู่
ซ้ายโอเคครับ
มันซุนอยู่หลังร้านเลยอ่ะร้านค้าหลังร้านค้า
อยู่หลังร้านผมรอหลังร้านละ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วโดนจับแล้ว
แจ็คไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยแจ็ค
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
บาท120นี่ก็
ไอ้ทุเรศ
รอดยังรอดยัง
รอดแล้วครับรอดแล้ว
ใครโดนอ่ะล่าสุด ไทยปะ เต็มเลย ไม่ต้องตามเกมมันปล่อยไป บวชเล่นอยู่บ้านดูดิ นอนอยู่ในบ้าน
ครับ
อุ้มต่อเข้าไปยับๆเลย
รอช่วย
เชี่ยหลุดได้ไงวะ ก็นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะเมื่อกี้
จริง
บ้านรอนะรอนะมันจะออกนะมันจะออกนะมึงเตรียมตัว
เลยมันใส่ตำรวจเต็มๆเลยครับ
เร็วเร็วมันจะออก
ทำไมวะ
ชนตูด มันขับชนแบบเหยียบตำรวจไปเลยพี่เหยียบใส่เต็มๆเลยลากมาตั้งแต่ยาว
ๆสี่ตัวสี่ตัวตำรวจตรงเนี้ยสี่ตัว
เรื่อยๆชุบไปเรื่อย
ชุบไปแล้วดิชุบไปแล้วชุบไปแล้วอ่ะ
มันมาจูนซะด้วย
ใช่เหรอ เอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลยกลับไปรอบ้านเลย
รอดเลยยังพี่
รอดหมดแล้ว
เอาไปกลับบ้านเว้ยกลับบ้านเว้ย
ไปกลับบ้าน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  ลุงอยู่ไหน
ไอ้เบิร์ดกล่องจูนมาด้วย
ข้างล่างข้างล่างลงมาเลย ลุงคันนี้เกาะถนนเต็มยัง
กลายเป็นแกงเขียวหวานอะไร
เต็มแล้วไอ้เหี้ยแม็กหมดเลย
ใช่เหรอเหี้ยแม่งคือเอาง่ายคือจูนดีกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วไอ้หวังอะไอ้หวังอะบ้านหรือเกมอะ
เราไม่ได้ไอ้หวังมาดิเราได้ใครมาไม่รู้
ได้มา
ใช่เหรอ
เออ
ใครอุ้มอ่ะประเด็นนะพี่โนหรือเปล่า
ที่เห็นตอนแรกมีของอาจารย์พิงค์ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีพี่โนครับมีเข้าบ้านมา2เคส
บอกให้พี่โนกลับมาให้คนอื่นชัวร์อุ้มดีกว่าเอาชัวร์ไอ้เนี่ย
ของไอ้พิงค์ที่อ่ะห่อนะไม่ใช่เปกูบอกก่อน
ใช่ครับอันนั้นไปแล้วเนี่ย
ห่อนั้นนะห่อไปแล้วได้ที่เลเบล
พี่โน
ว่า
อุ้มอยู่ป่ะพี่
พี่ให้คนอื่นลากนะเพื่อนอยู่บ้านเต็มเลย
อันนี้มันมีของป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะต้องถามไอ้คนที่แจ็คตีสลบไปอ่ะที่ตอนไปช่วยลุงอ่ะ
มาดูดิมาปล้นดิแจ็ค
ตำรวจเห็นแม็กลาเรนแล้วเอาละวางสไปแถบแล้วตำรวจอยู่หน้าบ้านนะอาวันมาแล้ว
มึงให้มันมาเยอะๆดิไอ้เหี้ย รออ่ะเงาพ่วงดับเบิลเฮดมาเลย
ไอ้บอยอยู่ไหนอะ
ตำรวจกับอาวันเข้ามา
ครับระเบิด
มาเล่นไปวัน
เซนโตโน่คันนั้นอยู่ไหนอะไอ้ลุงนี่รถ
ไหวรอบ
เซนโตโน่ของลุงปะเนี่ยเนี่ยข้างล่างอะมาดูก่อนถ้าไม่ใช่ใจนี่แล้วนี่
น่าจะของกูมั้ง
ถ้างั้นไม่แต่งนะ
985
มีคันอื่นอีกปะมีคันอื่นอีกปะ
ไม่ได้วะ
จำไว้นะไอ้สีดำ985ไอ้บอย
ครับจำไว้
ที่นี่ดูหนังเยอะป่ะมึงว่า
ไอ้ไปรอดเดี๋ยวพี่ขับตาม
มาแล้วตำรวจ
พี่ไหว
ไอพี่ตีปะ
เต็มตัวอะไรเพื่อนทุกคน
พวกเราไล่
สวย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 
ผมโรเบิร์ตวัน
โอ้โห ไม่ทัน
ล้มว่ะเหี้ย อีกสักนัดเลยนะยิงให้ล้มปวดไป
มันต้องยิงป่า
พี่เฉยพี่ต่อยกับผมไหมพี่ พี่ต่อยกับผมไหมพี่เฉย
นั่นแน่เล็งค้างเล็งค้าง
ยิงลองยิง
โอ้ยยิงผมไหมอ่ะยิงผมไหมอ่ะยิงผมไหมอ่ะเนี่ย
ลองแล้วขอลองอ่ะแรปแรปแรปแมวแมวแรปแรป
เคสอยู่ไหนอ่ะตำรวจ
น่าอยู่ข้างหน้าครับ
กล่องซ่อมหมด
น่ายืมกล่องซ่อมกล่องเลยนะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ดอกไม้ไฟว่ะ
เราว่างนะพูดถึงนะ
เลยห่อเลยตายแล้วตัวหนึ่ง
ห่อเลย
บอยมีห่อ
บายบาย
มีครับมีครับ
ติดคุกไอ้ตั้มอ่ะจำได้อยู่เห็นชื่อมันขึ้นอยู่เมื่อกี้
ไม่เห็นนะ
ก็เห็น
ไม่เห็นนะผมก็ไม่เห็น
นี่ไง
ผมเห็นตัวมันนะเมื่อกี้
เห็นแจ็คเห็นหมดเลย ไอรอนน่ะไอรอนน่ะ
เดี๋ยวบ้าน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 
อ๋อเมื่อกี้ที่ไอรอน
เนี่ยไอหวัง
ไอรอนอุ้มอยู่คือไอหวังเหรอ
ไอหวัง
เชี่ยตามไปกองทัพไปแบบ
จริงครับเหี้ยโคตรเยอะ
เหี้ย ไอ้บอสผมไปเหี้ยแตกยางแตกปะน่ะ ล้มแล้ว
ตายห่าปะ ตายห่าปะละ อันนี้เอาไปไหนอ่ะ
ผมโดนขังมาครับ
อ๋อมึงไม่มีอาวุธนี่เอาอาวุธ
ผมมี
ไปส่งกะลาไปส่งกะลา
ปากฉลาม แล้วผมก็มีหัวใจด้วยแค่นั้นแหละ
นี่เดี๋ยวมึงโดนอีกรอบนึงหัวใจมึงอ่ะ
โอ้
มันก็เหมือนคนดีนะ วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันเบิกไม่ได้ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเบิกไม่ได้
น้าทักกับผมได้ลงหรอ
ลงรถไว้ลงรถไปยาลงรถไป
มาแล้วอ่ะหนูไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วผมเพิ่งโดนขังมาเนี่ย
มึงสู้ดิไหนบอกมีปากฉลามอ่ะ ตัวนี้มันมีอะไรมีอะไร
เฮ้ยนะ กล่องซ่อมผ่านพนัน
ใช่หรอ
เปล่าครับกล่องซ่อมเต็มเลย
มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมาอะไรวะเนี่ย ไอเก็บวุฒิเก็บวุฒิ
อ๋อผมเก็บไม่ได้ครับนะมันบั๊กอะไรไม่รู้อ่ะ
เก็บอาวุธดิเก็บอาวุธต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ
เก็บเก็บเก็บครับเก็บ
เก็บครับเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้วกูเก็บไม่ทันเลยเหี้ย
เก็บเดี๋ยวนี้
เนี่ยมันหายไปแล้วมึงเห็นไหมล่ะ
ไอ้บอยมันมีอาวุธปะ
ไม่มีอะไรเลย
เออปล่อยไป
ไม่เป็นประแจป่ะเมื่อกี้
สงสารมันไอ้เหี้ย
อันนี้มันจะออกอ่ะดักจุดป่ะครับนะ
ใช่ดักเมืองอ่ะดักที่ประจำกู
อ๋อโอเคครับ ขอร้องอะไรเจอเถอะวะ
อย่างนี้ถ้าไม้ ออกแล้วบอยตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มีนะครับ
เข้าไปดู
งานไวซะด้วย เหี้ย
เข้าไปเช็คเลยเดี๋ยวกูมา
มันเพิ่งออกนี่เมื่อกี้น่าจะไอ้ตั้มออกก่อนหรือเปล่า
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วปัดทำเหี้ยแล้ววะ
ไอ้หมูรันมันเพิ่งปัดมาว่า ไอ้หวังออกเมื่อกี้ไง แต่มันไม่ได้ออกจุดในรูนั้นละเพราะว่ามันไม่มีละ
ตัวเมื่อกี้ก็ไม่มีปัดดักแชททีบอก
เดมอนเฮทางขึ้นเขาหน่วยพี่
ว่าไงครับ
พี่เบิร์ดกลับมาหน่อยพี่
โอเคเฮ้ยมันไปรับเบ้ามันไปรับเพื่อนเบ้า
น่าจะมารับเพื่อนเขาน่าจะมารับเพื่อนพี่
ลงขวาลงขวาเบี่ยงขวาหน้ากระลาดลงขวากระลาดอยู่หลังกระลาด
หลังกระลาดไปรู้เรื่อง
ปืนล้างปืนตรงไปทางกระลาด
ล้างปืนตรงไปทางกระลาด
โอเค
อันนี้กูรู้อยู่
ตึกปูน
ตึกปูน
กดได้ปะ
อ๋อนี่ไง
มีอะไรเอ่ย
ตรงกับ
อยู่ที่เคลียร์แล้วปะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีวุฒิไม่มีเหี้ยอะไรเลย
รถมานะรถมานะรถมาเช็ครถมาจัง
เขาเบี่ยงไปทางอุโมงค์โรงพยาบาล
ไม่มีอะไรเลยปล่อยเลย
รู้แล้วมั้ง
อ๋อเพื่อนเรานี่หว่า มีอยู่นะในบ้านมันนะไม่ใช่ไม่มีเมื่อกี้กูเห็นอยู่
ให้มาเข้าบ้านนะ เอามาเลยเปล่า
ใครเข้าบ้านอ่ะ
เพื่อนเราแน่เลย
ใครเข้าไปวะ
เหี้ยเจอแท็ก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 
ที่ไหน
ที่เหลือง นอกเมืองที่ไหนพี่ออกเมืองไฮเวย์ออกเมือง
ไฮเวย์ออกเมือง
เฮ้ยเพื่อนเราทั้งนั้นเลยดีกว่า
ไฮเวย์ออกเมืองเลยกำลังออกเมือง
ยิงมันนะพี่ต้องยิงมันนะ
ยิงนะต้องยิงนะ
เฉยเลเบลถึงแล้ว
เข้าแล้วเข้าเลเบลแล้ว
อยู่เลเบลเหรอ
เออ
เฮ้ยคนมึงถอยออกดิ
เลยตัว
มึงออกดิ
เบิร์ด damage เลย
ถอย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 ยิงยิงยิง
ตัวอย่างเล็ก
ยิง
กองทาง
กูวิ่งในบ้านยิงไว้
ลงนะ ไอเด็กน้อยขอโทษนะขวางอ่ะ
ถูกตัวด้วย
หายตั้งชิ้น
เอาไปดิไปได้เอาไปดิ
มีบัตรไหมครับ
ฝากให้เพื่อนเองด้วย
ไม่มี
ห
หลังเมื่อกี้เอาไปดิอุ้มไปดิอุ้มไป
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ไปก่อนแล้วไปก่อน
กูด้วยครบกูด้วยรถกูลื่นรถกูลื่น
เจ๊ถอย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 
ไปยัง
เขากลับเลยพี่เดี๋ยวผมเรียกตำรวจให้
ไปยังบอย
นี่ยิงผมหมดรถเลยตะเกีย
เฮียยางแตกเฮ้ยกูยางแตกกูยางแตกกูยางแตก
รถกูมาขึ้นรถกูมาขึ้นรถกู
บอยลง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 
ไปที่บ้านทุกคน cover ไปที่บ้าน
ไปไหนล่ะบอย
ผมกดขึ้นรถนะครับเมื่อกี้
มึนเฮียอะไรของมึงไว้
เอาหมดเลย
โอ้โหหน้าสักหลังด้วยเหรอเนี่ย
อะไร
ไปสักมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ย
สั่งแต่แรกแล้วไอ้สัตว์
เอาแล้วไงซามูไรซามูไรชัวร์ข้างหลังอะ
ทำลายติดปีก
เฮ้ยแต่ทำไมผมดูไงเหมือนปักษาวายุเลยวะ ลุงหรือเปล่าข้างในอะ
ลงมาดูดิ
โชคอา
ลุงครับลุง
ชัวร์ เกิดอะไรขึ้นอะ
ขวดโดนคุณไง
ใช่ครับ
ความจำเสื่อมเลย
ขอโทษครับผม
ลุกขึ้นมาเลยครับ
คุยเรียนนะครับ
ปล่อยมือด้วยครับปล่อยมือด้วยปล่อยมือด้วยไม่แล้วกระสุนผมอ่ะ
นี่คดีอะไรครับคดีอะไรครับคดีอะไรครับ
ไม่คืนกระสุนไม่คืน
ไม่กันยึดกระสุนนะไม่เท่าไหร่มันยึดมันดึงกระปืนไปเลย
ไม่ปืนยังอยู่
เดี๋ยวนี้ต้องยึดในรังเพลิงด้วย
ไม่เห็นประกาศเลยไม่เห็นประกาศเลย
โดนกี่คดีอ่ะไม้กูอ่ะ
โดนคดีหนึ่ง
ก็โดนคดี
ปล่อยมือเดี๋ยวอะไรจะล็อกทำเชี่ยอะไรล่ะครับ
ถอยไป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 
เอาแล้วตีผม ตีผมทำไมอ่ะคุณตำรวจครับเขาตีผมลุงอ่ะ
ยึดเลยป่ะครับยึดเลยป่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้า อะไรนะ
แจ็คก็โดนข้อหาอะไรอะบอล
คุณจะจับผมเรื่องอะไรเนี่ย
ทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาท
เมื่อกี้น้ายิงผมดีกว่า
ไม่ครับผมต้องการ
มือลั่นมือลั่นมือลั่น
ต้องการสืบสวน
สอนหลานสอนหลาน
ตีผมทำไมก็นั่นแหละผมไม่ทำอะไรผิดอ่ะจับเลยครับจับเลยครับ ผมโดนยิงกระสุนปืนไอ้เหี้ยบ๊อบมึงไงมันเนรคุณไอ้เหี้ย
เนี่ยเหี้ยบ๊อบมันจับกูเนี่ย
หน้าที่ดีที่สุดครับ
กระสุนกูโดน18นัด
ก็มึงอ่ะมันมีนายยิงกูไง
เนี่ยสวยจัดสวยจัดกันเลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านกำลังเข้าบ้าน
นี่
รอมา
ยาวเลยยาวเลยคันหนึ่งวะนะสักคันหนึ่งวะ
พี่อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ตำรวจ
แตก
ตำรวจ
ไอ้ร้านคันนี้มันฉีกไอ้คันนี้แล้วมันฉีก
โฟกัสจากห้ามพลาด
คันหนึ่ง
โอ้โห สวนเลน ไม่มีกล่องให้ผมหน่อยเหรอตำรวจ
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาสุดดิ
หน้าไปไฮเวย์โรงพยาบาล
ได้สัตว์อ้าวเรียบร้อย
โอ้ยย้อนสอนอีก
ลองหนังสองคัน
แตกแตกจ่าไอ้เหี้ยโคตรแม่นระเบิดกู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสยองอ่ะตำรวจเจอสยองอ่ะ
ปล่อยเลย
ใครอุ้มอยู่ใครอุ้มอยู่รถอะไรอุ้มอยู่
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
34 34
อ๋อโอเค
เหี้ยถาวรเลยเหรอ
ถาวร เรียบร้อย
ปั๊มปั๊มหัวใจ
ตอนนี้ต้องเอามันหายอีกรอบป่ะ เพราะว่ามันเหลือปืนบอกสี่ในตู้นี่ใช่ป่ะ ไอหวังอะ
ใช่ก็คือรอบหน้ามันต้องเอาปืนมาแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่มีอาวุธทำ damage
ไม่ถ้ามันไม่มีอาวุธอะไรมันก็ต้องเอาอาวุธชิ้นนี้ออกมาเล่นอยู่ดีอะปืนมันอะ
ข้างบนเปิดลม โอ้โหจอดปล่อยเลย
คืออะไรเนี่ยไม่ตำรวจอะไรนะพี่
ใครไปลากมาลุงแน่เลยดูตรงครับ
ผมมีภาพด้วยเมื่อกี้
เชี่ยเขาหมัดกันว่ะเขาใส่หมัดกันว่ะ
มาดาวสลับต่อยผมมาดาวสลับต่อยผม
ไอ้ป๊อปมึงเกินไปเปล่ามึงเกินไปเปล่าเฮ้ยสนับพี่อะไร
เอายิงกูไหมเนี่ย
แล้วยังมาโกง
ฮัลโหลกูยังไม่ทำอะไรเลย
ระเบิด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 น่าจะรู้แล้วมันจะยึด
เปิดด้วยนะเขาบัตรเปล่านะนะ
หยิบผิดแหมกดผิดนิดเดียว
โอเคโอเค
วักหยิบมานิดเดียวจ้องเขม่งจัดอ่ะ
อย่าลุมดิอย่าลุมดิ
เอาดิเอาดิ
ตัวต่างกันแค่เสื้อผ้าไอ้เหี้ย
เอาดิ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันล้มมันล้ม
ได้ไปกูได้ไปกูได้ไปกู
มาผมขอลาย
โอ้มาต่อยกูไม่หยุดเลยอ่ะ
เอาเขาใกล้ตายแล้วเขาใกล้ตายแล้ว
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูจะตาย มาดิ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 
ครับตัดให้แล้วตัดให้แล้วตัดให้แล้ว
เอา
ดีอะล่ะดีอะล่ะ
S บัตรเป็นบูธได้ปะวะ S S
ได้ได้ได้
แล้วพี่
มาดิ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 เอามันมาหัวมัน
เฮ้ยลุมเหรอเฮ้ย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 
มาดิก็ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้เก่ง ก็ไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยโมโหมึงอย่าปล่อยมันมาดิ โอ้ยโคตรกากไอ้เหี้ยโมโหไอ้สัตว์ ไอเฉย ไอเฉย
นี่แน่
บอลเดเตอร์ยิงกู กะเว้ยกูเล่นเลยบ้าง
พอแล้วอย่าไปยิงเขา
ไอ้เหี้ย
งานแก้ ต่อ
ไปแล้วโทษ
เวน
ขอซื้อยาเขียวหน่อย
ไม่มีเลยพี่
หมอ
เฮ้ยเบิร์ด
ครับ
มีเพชรฟ้าปะกูโดนยึดไม้ผู้บวกห้าไปตีกูหน่อย
หมอฝั่งนู้นด้วยหมอ
เพชรฟ้าไม่เหลือ ไม่เหลือเลยตอนนี้คือต้องต้นเดือนอย่างเดียวขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผมบอยMinORuขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ